สาธิตการจับสองขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ ไม่ว่าตัวไหนนะฮะสองขา นิดเดียวพอนะครับ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนี่หนีบแค่นี้พอครับ ดันไปที่หลังมือให้สุดเลยนะครับ อออกตัวในแนวตั้งครับหักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือแรงๆเน้นข้อมือนะครับแล้วส่งไปด้านหน้า ระดับสายตานะครับดูนะฮะ ปั่นข้อมือเป็นหลักครับ ก็จะกลับแบบนี้ครับ
สองเจ็ดสามลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ
ตัวเดิมครับ
สองเจ็ดสี่ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ
ตัวเดิมครับ
สองเจ็ดห้า
ตัวเดิมครับ
สองเจ็ดหก ลายเฉพาะตัวครับ
เดินครับ
สองเจ็ดเจ็ด ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ
ตัวเดิมครับ